สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มุกอยากบอกมากเลยว่ามีไอเทมเด็ดมากเมาส์เด็ดมากมานำเสนอนะคะ นี่เลยค่ะ เจ้าเมาส์ Elysium นะคะ มุกเพิ่งได้มาใหม่แล้วอยาก Review ให้ทุกคนได้เห็นเลย เพราะว่าแบบเห็นสเปคปุ๊บว้าวมากทุกคน อยากจะเปิดให้ดูข้างในก่อนเลยนี่นะคะ และเขาเคลมมาว่านี่ที่กล่องเคลมเลยว่าเป็น ดี ไอ วาย Transformer Design เห็นปะเก๋ปะอยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมุกจะพาไปดูเลยนะคะว่าสเปคว้าวขนาดไหนและข้างในอ่ะมันดีไซน์เป็น Transformer ได้แบบไหนบ้างนะโหแบบเห็นแล้วแบบอยากประกอบอยากใช้มากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวมุกจะพาทุกคนไป unbox กันนะคะ ตัวนี้มุกบอกเลยว่าแบบเห็นครั้งแรกแล้วมันว้าวมากนะคะ ตัวนี้มีไฟ RGB มีตุ้มถ่วงน้ำหนักแล้วเขาบอก DPI อ่ะสูงถึง หกพันสี่ร้อย และที่ว้าวที่สุดคือแบบโหอยากเสนอมากคือ ดี ไอ วาย Transformer Design นี่แหละค่ะ ที่มันสามารถเปลี่ยนรูปทรงได้ถึง สี่ รูปทรง สี่ แบบนะคะ เหมือนเราเล่น Transformer อะแล้วเราเปลี่ยนแบบเปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูกัน เราไปแกะข้างในดูกันว่าแบบว้าวขนาดไหนอย่างที่มุกบอกจริงไหมดูดิทุกคนมันแปลงร่างได้มันคือเมาส์แปลงร่างอะตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นตรงมันแปลงร่างได้ปกติเมาส์มันจะมาดีไซน์เรียบๆใช่ไหมอันนี้คือแปลงร่างเห็นไหมเขามีตุ้มถ่วงน้ำหนักมาให้ทั้งหมดสี่ตุ้มแบบนี้นะคะ เราก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะ ถ้าแบบเราไม่ชอบน้ำหนักที่มันหนักมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถอดออกได้ แล้วเดี๋ยวเรามาแปลงร่างเมาส์กันผมจะให้ดูนี่นะดูเลยนะดูเห็นไหมแล้วแต่เลยนะว่าใครแบบชอบแบบไหน แล้วมันจะสนุกมากกับการดีไซน์การประกอบนะคะ ว่าแบบเมาส์เราจะมีแบบได้หลายแบบมากเลยอะเนี่ยดูสิเห็นปะมันเป็นดีไซน์ Transformer อย่างที่เขาบอกมากๆเลยนะทุกคนอยากให้ทุกคนแบบซื้อเอาไปลองเล่นนะคะ นอกจากใช้งานดีทนทานแล้วนะ ยังแบบได้ดีไซน์เก๋ๆกับเมาส์ตัวนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สีไฟนะคะ ตัวนี้จะไฟมีแค่หนึ่งโหมดเท่านั้นนะคะ เป็นโหมดของ RGB อย่างเดียวเลย แต่สีไฟตรงนี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนได้ มันจะเปลี่ยนตาม DPI เลยนะคะทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวมุกจะกดให้ดู นี่ พอเปลี่ยน DPI ปุ๊บ สีไฟจะเปลี่ยน เซตค่าตรงนี้เปลี่ยนแล้วมันก็จะกลายเป็น RGB อย่างนี้นะคะ และปุ่มตัวนี้จะมีทั้งหมด แปด ปุ่มที่สามารถตั้ง macro ได้ เดี๋ยวมุกจะพาไปดูทั้ง แปด ปุ่มนะคะ ว่ามีปุ่มตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ปุ่มที่หนึ่งเลย นี่ทุกคนเห็นไหมคะ ปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างค่ะ เป็นปุ่มที่สาม ปุ่มที่สี่ ปุ่มที่ห้านะคะ แล้วก็ปุ่มที่หกเป็น scroll ค่ะ เจ็ด แปด นะคะ ทุกปุ่มตัวนี้สามารถตั้ง macro ได้ และไฮไลท์สำคัญมุกอยากแอบกระซิบมากๆเลย ตัวนี้เหมาะกับการเล่นเกม พับจี มากๆค่ะ เพราะว่าเมาส์ตัวนี้มีสเปคซอฟต์แวร์สำหรับลดแรงดีดของเวลาที่เรายิงนะคะ ตัวนี้โหแบบใครเล่นเกมแนวนี้นะ ตัวนี้ต้องรีบโดนเลยนะ มันว้าวมากจริงๆค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะ เห็นมุก Review เมาส์แล้วอยากได้กันใช่ไหมล่ะ ถ้าใครสนใจเมาส์ Elysium แบบนี้นะคะ อยากจะแปลงร่างเมาส์ Transformer แบบนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางด้านล่างที่มุกทิ้งไว้ให้เช่นเคยนะคะ ส่วนใครอยากจะดูคลิปต่อไปของมุกนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe คลิปเราได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ